ฝันดี มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ลูก โอ้ยมานอน ชมวิว ชมนกชมไม้ เหรอลูก เอ้ยมานอนอยู่คนเดียว ชมนกชมไม้อยู่คนเดียวลูกแม่เหนื่อย แม่ก็เดินหา <laughs> แม่ก็เดินหา ลูกแม่ไหน ลูกแม่ไหน เอ๊ะออกไม่ได้หรอกเปิดมุ้งลวดไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวตกบ้าน นะ เจออะไรเจอนกไหมน่ะหนูเห็นนกไหม ฝันดีเห็นนกไหม ไหนนกอะนก เนี่ยนกมันชอบเราเนี่ยต้นไม้เราเนี่ย มันชอบมาวางไข่เห็นไหม เห็นนกไหม ฝันดีเห็นนกไหมลูก นกน้อยหนูมันร้องอยู่นะเสียงร้องอยู่นะ นอนสบายเลย นอนสบายเลย ตายมันนี่ ฝันดีอยู่นี่ ฝันดีนอนดูนกอยู่นี่ มีนกไหม มีนกไหม <laughs> มันนี่นั่นไงฝันดีอยู่นู่นน่ะ นี่น่ะ มานี่มา มานี่แม่ แม่เอาขึ้นมา เอาไหมอ่ะโดด โดด อ่ะตาเอ อ่ะโดด อ่ะโดดมาสิมา นี่หาฝันดีนี่ อ่ะอุ้มขึ้นแล้ว <laughs> แม่อุ้มขึ้นแม่ไม่มีมือ อ่ะระวังตกอะลูก ระวังตกอ่ะ อันนี้เอาผ้ารองให้ แม่เอาผ้ารองให้ เออ จมนกจมไม้ จมนกจมไม้ อุ้ยรักกันนะ อุ้ยรักกัน อุ้ยรักกัน <laughs> ตกนะลูกระวังตกนะลูก นะนะนะ แม่ไม่ได้เอาผ้ารองตรงนี้นะมันนี่ เดินได้ไหนนะ ตกล่องอ่ะตกล่องตกล่องอ่ะตกล่อง เห็นน้องไหม เอ้ยใครหล่อ ใครมันหล่อ นั่งส่องกระจกอยู่ว่า เห็นตัวเองในกระจกว่ะ มันนะ เห็นตัวเองในกระจกว่ะ ส่องกระจกไหม นั่งส่องกระจกไหมสือ มันคือรอแถววะ เป็นลูกชายผู้ใดมาขึ้นรอแถววะ หลงลูก โมเมนต์อีแม่หลงลูกอุ้ย โอ้ยดู นะล่วงนะล่วงนะ มาคักมานอนหมู่นี่ มากมาแอบนอนอยู่นี่แหละ เอาพาออกก็นอนบ่ได้ <laughs> ตกเนี่ย ไม่ต้องโดดขึ้นไปมัน ของจะร่วง เข้ามาลูก ใครรูปหล่อใครรูปหล่อไหนสวัสดีดิสวัสดีพี่ๆสิ สวัสดีดิ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาแน่เลยเลยเลย สวัสดีพี่น้องนะคิดถึงยัง คิดถึงยังนี่ บ่อยู่ที่บ้านเด้ พูนจะออกไปใส่เต้าใส่ซัวสิเข้าบ้าน ซัวสิเข้าบ้าน ซัวสิมา ซัวสิเข้าบ้านติ ไผล่ะ ไผล่ะเจ้าของอะล่ะ แม่เว้าพื้น แม่เว้าพื้นอยู่เนี่ย ผู้ใดล่ะ เอ้ยบางคนสิตกบางคนสิตก ตกนะลูก บางคนสิตกคันเปิดบ่ได้เนี่ยนะโดดเด้ โดดแล้วเด้ <laughs> เอ้ยตาหักเนาหลงลูก หลงลูกแห้ง รอบ่ รอบ่ลูกข่อย ลูกข่อยรอบ่พี่น้อง รอค่ะ <laughs> เอ้ย อ่ะพอแล้วนะ พอแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะมายาม มาเยี่ยมมายามกันเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาคนสิตกอีหลีเลยนะ